ตอนเช้าๆกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่ที่ โรบินสันอีกแล้วนะครับ นี่ก็มาดูกะเขา อ่าเนี่ยครับกำลัง คั่ว คั่วลิเสะนี่ครับนี่คั่วมะพร้าวคั่วครับอ่ามะพร้าวคั่วครับท่านผู้ชม
ยำถั่วพูเลยจ้ะ ทำเองสด
ทำเองเลยนะครับ ทำเองยำเองครับขายดีไหมครับเมื่อวาน
ๆขายได้ขายได้
ขายได้นะครับ
วันนี้จะเอาดีนะ
นี่ครับ นี่แกยำทำเองเลยนะครับ
เอาคั่วเอาคั่ว
ครับ
ถั่วก็คั่วเอง
ครับคั่วเองมะพร้าวคั่วนะครับมะพร้าวคั่ว
นี่ถั่วก็คั่วเอง
อ๋ออันนั้นก็คั่วเองเหรอโอ้ยนี่ก็คั่วเองไอ้นี่เป็น
เครื่องเครื่องเครื่องเคียงเครื่องยำยำถั่วพูยำยอดมะพร้าว
อะไรนะ อ๋อเครื่อง อ่าฮะ
ยำปีกล้วย
อ่าฮะ นี่เดี๋ยวไปชมของกะนะครับยำนี่ครับ แบบสดสดกันเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ครับเตลาดนะครับเตตลาด โรบินสันตรังนะครับนี่ครับของโอ้โหอาหารทะเลนะครับ อาหารทะเลนี่ครับ สดสดเลยนะครับทะเลสดสดเลยมีทั้ง หอยกุ้ง ปูอาหารทะเลนะครับยำทั้งยำมาม่า อ่ามีครบเลยนะครับอันนี้ยังไม่วางอ๋อเนี่ยครับแก ทำเสร็จแล้ว ไอ้นู้นเป็นท้ายครก ท้ายครกก็กำลังคั่ว ลิเซ่คั่วมะพร้าวอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ก็ร้านของแกนะครับ นี่ครับร้าน นี่ครับร้านของแกนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับมีหลายเมนูเลยนะครับ มีหลายเมนูเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวค่อยมาดูสักพักเดี๋ยวแกยำก็เมื่อวันก่อนก็มาทานไปแล้วที่ก็อร่อยนะครับท่านผู้ชม นะครับที่หน้าโรบินสันตรังครับวันนี้วันเสาร์ครับ ก่อนวันสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้วันรองแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวสักพักค่อยมาชมดูนะครับ ว่าแกยำอร่อยขนาดไหนนะครับของแกนะครับ กุ้งสดๆกันเลยนะครับกุ้งสดๆกันเลยนะครับแกไม่เอาของไม่ไม่สดนะครับเอาของสดของของบางเอาของสด นะครับก็นี่ ไก่ ทำสะอาดนะครับทำสะอาดมาทานได้เลยนะครับ ทำสะอาดมาช่วยมาอุดหนุนกันนะครับอุดหนุน นี่ครับยำทะเล ยำอะไรยำมาม่านะครับยำมาม่าสดๆเลยครับนี่ก็ปรุง สดๆกันเลยนะครับ ถ้วยอะไรกันเนี่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทไม่แพงนะครับที่ห้างโรบินสันตรังค่าที่หมื่นสองครับแต่ว่าแกก็ยังสู้นะครับ ขายดิบขายดีเลยครับอาหารมุสลิมนะครับท่านผู้ชมยำมุสลิมอาหารทะเลครับนี่ ห้าสิบบาทเองครับ แบบนี้ไก่นะครับไก่ ทอดกันสดๆเลยนะครับ ครับบางก็กำลัง ช่วยนะผู้ช่วยผู้ช่วย ผู้ช่วยใช่ไหมบัง ผู้ผู้ช่วยนะ <laughs> อ่าปลาหมึกสดๆนะครับปลาหมึกสดๆก็ผู้ช่วยต้องมาช่วยนะครับต้องมาช่วย หน้ารูปจันตรังนะครับท่านผู้ชม ครับโอเคครับบังของอาลานนะครับอาลานของอิสลามเรานะครับ ทำสดๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครบเลย โอเคนะครับ